ก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ
โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะมาทำการคาดการณ์และยืนยันบางส่วนนะครับผมสำหรับแพ็คของ Legendary หรือแพ็คตำนานที่จะมาให้เปิดหลังเกมอัปเดตนี้นั่นเองนะครับก็จะมีตำนานรูปแบบใหม่ผมหรือว่าการ์ด Epic นั่นเองนะครับก็มารับชมกันในคลิปนี้เลยนะครับก่อนไปรับชมกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยเลยกันนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึง 50,000 Subscribe เลยนะครับทุกคนก็ก้าวสู่ 50,000 Subscribe ไปพร้อมกันนะครับ
วันนี้ผมมีเพจเติมเกมมาแนะนำนั่นก็คือเพจของ Over Top Up นั่นเองนะครับบริการเติมเกมมากมายหลากหลายเกมนะครับผมราคาถูกปลอดภัยและรวดเร็วทันใจเลยทีเดียวนะครับสาย eFootball หรือ PES 2022 ของเราก็มีนะครับราคาทองก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนอยากเติมราคาไหนอยากได้ทองเท่าไหร่ก็สามารถทักไปสอบถามพูดคุยได้ที่แฟนเพจ Over Top Up นะครับผมหรือจะเป็น Line at Over Top Up ได้เลยนะครับสนใจก็อย่าลืมตามไปนะครับ
โอเคทุกคนก็ก่อนอื่นเลยเรามาย้อนดูในซีซั่น2ของ eFootball 2022 กันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็สำหรับ eFootball 2022 ที่ผ่านมานะครับก็ในแต่ละซีซั่นนะครับผมมันจะมีภาพโปรโมทประมาณนี้นะทุกคนหรือว่าเป็นภาพโปรโมทของซีซั่นประมาณนี้เลยนะครับ และมันจะมีตรงนี้แล้วทุกคนเป็นสำหรับ Legendary นะผมก็คือมันจะโปรโมทมาคร่าวๆนะครับว่าใน 4 สัปดาห์นะครับจะมีใครมาให้เปิดกันบ้าง หรือว่าในแต่ละสัปดาห์นะครับผมจะมีใครมาให้เปิดกันบ้างนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยครับทุกคนสำหรับซีซั่น2ของ eFootball 2022 นะครับก็คือ 4 สัปดาห์นะผมสัปดาห์แรกก็คือ Diego Forlan นะครับผมสัปดาห์ที่ 2 ก็คือ Didier Drogba นะครับผมสัปดาห์ที่ 3 ก็คือฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์นะครับทุกคนแล้วก็สัปดาห์ที่ 4 ก็คือโกดมากิเลเล่นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือสำหรับในส่วนของซีซั่น2นั่นเองครับทุกคนก็คือ ขึ้นภาพมาประมาณนี้เลยนะทุกคนแล้วก็มาให้เปิดตามนี้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็มีมาอีกเช่นเคยนะผมก็คือ 4 คนแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ ก็คือมาให้เปิดเหมือนเดิมนะครับทุกคนหรือว่า 4 แพ็ค4สัปดาห์เหมือนเดิมนั่นเองนะครับก็ไล่เรียงจากปีเตอร์ชไมเคิลนะครับ อังเดจากโรม่านะครับทุกคนแล้วก็ คาร์ลไฮรูมินิเก้จากบาเยิร์นมิวนิกนะครับและปิดท้ายด้วยชาเบีย อลอนโซของเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับ ก็คือมันจะขึ้นมาตามนี้เลยทุกคนหรือว่าจะมาให้เปิดตามที่ภาพได้โปรโมทไว้เลยนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ eFootball 2022นะผมที่เคยมีมาให้เปิดนะผมก็คือมันจะมีภาพโปรโมทมานะครับผมแล้วก็จะมีแพ็คมาให้เปิดตามนั้นเลยนั่นเองนะครับโอเคทุกคนก็กลับมาที่ปัจจุบันกันบ้างนะผมก็คือ eFootball 2023นั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้นะผมเป็น eFootball 2023 แล้วนั่นเองครับผมแล้วก็ขณะนี้นะครับยังไม่มีแพ็คของ Legendary มาให้เปิดเลยนั่นเองนะครับและที่สำคัญก็คือของ eFootball 2023 นะครับได้มีการ์ดรูปแบบใหม่เกิดขึ้นมาครับผมก็คือการ์ดของ Epic นั่นเองนะครับ ก็คือการ์ดตำนานรูปแบบใหม่นะครับทุกคนก็คือหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการ์ดของ Epic นะคนหรือว่าการ์ดตำนานรูปแบบใหม่นั่นเองนะครับและในส่วนของ Legendary หรือว่าตำนานนะครับผมตอนนี้ก็ไม่มีมาให้เปิดทุกคนแต่ว่ามันมีมาให้แลกด้วย eFootball Point นั่นเองนะครับก็คือประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ 3 คนแรกที่มีมาให้เราได้แลกนะคนก็คือพอสโคนะครับจิวานี่เอลแบร์และก็อินาโมโตะนั่นเองนะครับ หลายๆคนก็น่าจะไปแลกกันแล้วนะครับผมคนละ 5,000 eFootball Point เท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Legendary ของ eFootball 2023 นะครับผมก็คือไม่มีมาให้เปิดนะครับผมแต่ว่ามีมาให้แลกนั่นเองนะครับโอเคทุกคนแล้วก็ในส่วนของภาพโปรโมทของ eFootball 2023 แล้วก็คืออันนี้เลยนะครับ สำหรับ eFootball 2023 ซีซั่น1นะครับ New Season Kick Off ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน สังเกตให้ดีนะครับว่ามันจะไม่มีภาพของ Legendary เหมือนซีซั่นที่ผ่านมานะผมก็คือจะมีอันนี้แทนนะครับเป็น Epic แทนนะทุกคนหรือว่าการ์ดตำนานรูปแบบใหม่นั่นเองนะครับและมันมีรูปอยู่แค่ 2 คนนะทุกคนเป็นสโมสรของ partner ใหม่นะครับผมอินเตอร์มิลานและก็ AC มิลานนั่นเองนะครับ
และแน่นอนนะครับทุกคนแพ็คที่จะมาให้เปิดในวันพฤหัสหรือว่ามาให้เปิดหลังเกมอัปเดตนะครับก็จะเป็นแพ็คของ Epic หรือว่าการ์ดตำนานใหม่นั่นเองนะครับจะไม่มีแพ็คของ Legendary มาให้เปิดเหมือนภาคที่แล้วแล้วนั่นเองนะครับ ก็คือภาค eFootball 2023 นะครับจะมีเป็นการ์ด Epic หรือว่าตำนานรูปแบบใหม่มาให้เปิดแทนนั่นเองนะครับผมสำหรับวันพฤหัสนั่นเองนะครับและในส่วนของสัปดาห์ปัจจุบันนะครับทุกคนก็คือแพ็คของอินเตอร์มิลานนั่นเองนะครับที่มาให้เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็นำทัพโดยสไนเดอร์นะครับผมโลธามัตเทอุสและก็เดนิสเบิร์กแคมป์นั่นเองนะครับ เป็น 3 ตำนาน 3 Epic นะครับทุกคนของอินเตอร์มิลานเองนะครับก็เปิดได้ใครกันแล้วบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมหรือว่าชอบใครกันบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับและแน่นอนครับทุกคนในเมื่อแพ็คของอินเตอร์มิลานมาให้เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็วันพฤหัสนี้นะครับหรือว่าหลังเกมอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับก็จะเป็นแพ็คไหนไปไม่ได้นะครับนอกจากแพ็คของ AC มิลานนั่นเองนะครับเพราะว่าในภาพโปรโมทนะทุกคนมันมีอยู่แค่ 2 ภาพนี้นั่นเองนะครับก็คือแพ็คของ อินเตอร์มิลานนะครับผมแล้วก็ AC มิลานนั่นเองนะครับในเมื่ออินเตอร์มิลานมาให้เปิดแล้วนะทุกคนก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจาก AC มิลานนั่นเองนะครับที่จะมาให้เปิดในสัปดาห์นี้นะครับผมหรือว่าหลังเกมอัปเดตนั่นเองนะครับและก็จะนำทัพโดยนักเตะใหม่เช่นเคยทุกคนหรือว่า Legendary คนใหม่หรือว่า Epic คนใหม่นั่นเองนะครับนั่นก็คือคาเรนเซดอฟนั่นเองนะครับก็สัปดาห์ล่าสุดหรือว่าสัปดาห์ปัจจุบันนะครับเป็นสไนเดอร์นะครับผมที่เป็นตำนานเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นในส่วนของคาเรนเซดอฟนั่นเองนะครับก็ในส่วนของ Epic ของสโมสร AC มิลานนะครับที่ผมได้เช็คข้อมูลมาครับคนก็ มีแค่ 3 คนเท่านั้นนะครับนั่นก็คือคาเรนเซดอฟนะครับและก็โรนัลดินโญ่นั่นเองนะครับผมและก็ปิดท้ายด้วยมาร์กอสคาฟูนั่นเองนะครับก็สำหรับ AC มิลานนะครับมีแค่ 3 ตำนาน 3 คนนี้เท่านั้นนะครับผมที่เป็นการ์ด Epic หรือว่าการ์ดตำนานรูปแบบใหม่นั่นเองนะครับก็ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับวันพฤหัสนี้นะครับทุกคนจะเป็นแพ็คไหนไปไม่ได้นอกจากแพ็คของ AC มิลานนั่นเองนะครับที่นำทัพโดยคาเรนเซดอฟนะครับโรนัลดินโญ่และก็มาร์กอสคาฟูนั่นเองนะครับนั่นก็คือ 3 คนนี้นั่นเองนะครับทุกคนที่จะมาให้เปิดในวันพฤหัสนี้หรือว่าหลังเกมอัปเดตนั่นเองนะครับ ก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของตำนานรูปแบบใหม่หรือว่า Epic ของ AC มิลานนั่นเองนะครับเพราะว่าในสัปดาห์ล่าสุดทุกคนหรือว่าสัปดาห์ปัจจุบันนะครับเป็นแพ็คของอินเตอร์มิลานนั่นเองนะครับตามที่ภาพของตัวเกมได้โปรโมทมานะครับสัปดาห์ล่าสุดเป็นอินเตอร์มิลานนะครับสัปดาห์ต่อไปก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจาก AC มิลานนั่นเองนะครับและก็ในส่วนของ AC มิลานก็คือ 3 คนนี้นั่นเองนะครับเพราะว่าการ์ด Epic ของ AC มิลานมีแค่ 3 คนนี้เท่านั้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือสามารถยืนยันได้เลยนะครับว่าจะเป็นแพ็คของ AC มิลานนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้ทุกคนสำหรับในส่วนของตำนานหรือ Epic นั่นเองนะครับทุกคน
และในส่วนของ Legendary นะทุกคนก็คาดว่าน่าจะมาให้แลกด้วย eFootball Point เหมือนเดิมนั่นเองนะทุกคนก็คือมาให้แลกเหมือนกับพอสโคยูนี่เอลแบร์อินาโมโตอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับ ตำนาน Legendary นั่นเองนะทุกคนโอเคประมาณนี้เลยนะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนก็อยากให้ใครมาให้เปิดกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
วันนี้ผมมีเพจเติมเกมมาแนะนำนั่นก็คือเพจของ Over Top Up นั่นเองนะครับบริการเติมเกมมากมายหลากหลายเกมนะครับผมราคาถูกปลอดภัยและรวดเร็วทันใจเลยทีเดียวนะครับสาย eFootball หรือ PES 2022 ของเราก็มีนะครับราคาทองก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนอยากเติมราคาไหนอยากได้ทองเท่าไหร่ก็สามารถทักไปสอบถามพูดคุยได้ที่แฟนเพจ Over Top Up นะครับผมหรือจะเป็น Line @Over Top Up ได้เลยนะครับสนใจก็อย่าลืมตามไปนะครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.